สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆทำ quest ที่ชื่อว่า Reboot Rally อันนี้นะคะเราทำแล้วจะได้ของรางวัลทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่าจะเริ่มทำเนี่ยกดไปดูที่ตรง quest เลยก็ได้ หรือว่ากดที่ตรงขวาบนเป็นรูปโปรไฟล์เรานะคะ แล้วก็กดตรงนี้และไปดู quest กันค่ะ Reboot Rally เนี่ยหัวใจหลักของกิจกรรมก็คือการชวนเพื่อนที่ไม่ได้เล่น Fortnite ไปนาน หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนที่เพิ่งสร้าง ID ใหม่มาเล่นด้วยกัน โดยคนที่สามารถเข้าร่วมได้เนี่ย ก็จะเป็นคนที่เล่น Fortnite น้อยกว่า 2 ชั่วโมงใน 30 วันนะคะ โดยของรางวัลจะมีทั้ง 4 ชิ้นก็สูงสุดอันสุดท้ายจะเป็น อะไรนะ pickaxe ค่ะ เป็น pickaxe วิธีการได้แต้มมาเนี่ย เราก็สามารถทำได้อยู่ 2-3 วิธีนะคะ 1 ก็คือการกดชวนเพื่อนค่ะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย Stage 1 Rally your friend from their profile นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะที่เป็นรูปโปรไฟล์เราเหมือนเดิม เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนมาตรงด้านล่างเนี่ย จะเห็นบางคนนะคะ เขามี พวก ชื่อพวกสัญลักษณ์ขออภัยค่ะ พวกสัญลักษณ์ที่เป็น reboot อยู่เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกชวนเขามาได้ หรือว่าจะกดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย ถ้าคนที่ away บางคนก็จะเห็นแบบ ชื่อเยอะหน่อย จะเลือกใครก็ได้นะคะ ไม่มีผลเพราะว่า เราจะได้แต้มจากเพื่อนๆเหล่านี้คนละ 50 แต้ม เอาเป็นคนไหนดี ไม่มีใครใส่ skin น้องปลาเลยนะคะ เอาเป็นนี้ละกันนะคะ อ๋อ น้อง โอปอ กด Rally them back นะคะ อันนี้กดมาเลย กดปุ๊บ นี่นะคะ มันก็จะขึ้น QR code ให้เราไปอ่านกิจกรรมได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็มีอันนั้นแหละ ไม่ต้องไปกดแล้วอะค่ะ พอแล้ว ได้ไปก่อนนะคะ 50 แต้ม พอได้ 50 แต้มเนี่ย ของรางวัลชิ้นแรกที่เราจะได้ก็คืออันนี้นะคะ เป็น skin ปืน ได้ทันที เสร็จแล้วก็ยังเหลืออีกเป็นร้อยกว่าแต้มเลยที่เราจะต้องทำ ซึ่งก็ไม่ยากนะคะ ดูที่ตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็น Daily นะคะ Daily Quest เนี่ยก็คือว่าเราจะต้องเล่นกับเพื่อนที่ eligible ก็คือคนที่มีสัญลักษณ์ Reboot แล้วก็ทำ Quest รายวันให้ได้ทั้งหมด 3 Quest ทำ 3 Quest เนี่ยก็จะได้ 60 แต้ม ทำ 3 วัน ชวนเพื่อน 1 ครั้งก็จะได้ของรางวัลครบแล้วนะคะ หรือว่าจะไปทำอันนี้ก็ได้ค่ะ Reboot Rally Quest เราก็จะต้องไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็เก็บแต้มให้ได้นะคะ เก็บแต้มให้ได้ตามนี้ แล้วก็จะได้แต้มอีก 10 แต้ม พวกรายวันนี่จะทำง่ายกว่า เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้เก็บแต้มกันเยอะมากเท่าไหร่บางคนเก็บไม่ทันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ Reboot Rally Quest อันนี้ก็ Stage ที่ 2 ก็จะต้องไปเล่น BR กับเพื่อนแต่ว่าของทรายพอดีมันค้างอยู่ที่โหมด Reload นะคะ ดังนั้น quest มันก็เลยจะขึ้นแบบเหมือนทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่น BR หรือว่า Zero Build ก็ได้นะคะ ก็จะเห็น quest แบบเต็มๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ ที่เป็นเก็บ XP กับเพื่อนก็จะมี stage อยู่ด้วยนะ เพื่อนใหม่ๆที่เขาเพิ่งมาเล่นเนี่ย ก็จะเก็บ XP ได้ง่ายจากการเล่นแป๊บๆก็ได้หลายหมื่นแล้วค่ะ บางตานี่คือแบบว่า โอ้โห แบบ 4-5 หมื่นเลยอะพอเล่นจบแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปทำนะคะ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น่ารักแล้วก็ limited อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า ทำ quest ก่อนได้ก่อนและในอนาคตน่าจะมาขายพร้อมกับ skin นะคะ ถ้าเกิดเรามีของพวกนี้แล้วว่าใน bundle ใช่ไหมคะ มันก็จะลดราคาไปอีกนิดนึง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าใช่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เคยมี 2-3 ครั้งที่ซื้อ skin ในราคาไม่กี่ร้อย V-Bucks นะคะ เพราะว่าใส่ทำ Reboot Rally แล้วก็ของพวกนี้มันไปอยู่ใน bundle ราคา skin ก็เลยไม่แพงมากนะคะ ก็ ไปทำกันนะคะ มันไม่ยากอะไรก็ชวนเพื่อนที่มีสัญลักษณ์ Reboot นะคะ แล้วก็ทำการเล่นกับเขานะคะทำ quest รายวัน quest รายวันเนี่ย ก็จะทำได้ในโหมด Battle Royale แล้วก็ Zero Build นะคะ Zero Build Battle Royale เพราะว่าถ้าเกิดโหมดอื่นๆเนี่ย เขาจะไม่นับให้นะคะ ดังนั้นก็ต้องดูดีๆแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ ขอให้สนุกกับการเล่น Fortnite นะคะ ไปก่อน สวัสดีค่ะ